ตอนนั้นเนี่ย พี่เขารู้สึกไม่สบายตัว แล้วเขาก็อยู่บ้านอยู่คนเดียวเนาะ เพราะว่าพี่หนึ่งไปไปทำงานพี่แพรวเขาก็เข้าห้องน้ำ
ครับ
พอเปิดประตูออกมาเนี่ย เขาเหมือนเห็นผู้ชายร่างใหญ่ๆอะค่ะ เดินผ่านไปผ่านมา อุ๊ย คืออะไรอะ เขาก็พยายามใช้ชีวิตไปสักพักจนเขารู้สึกว่ามันมันบ่อยเกินไปแล้วอะค่ะ เขาก็เลยโทรไปหาพี่หนึ่งว่าเธอฉันเห็นแบบเนี้ยฉันไม่สบายใจเลย
อืม
ทำยังไงดี ตัวพี่หนึ่งเขาก็บอกว่าอ๋อ เขาเพิ่งไปเช่าหุ่นพยนต์มาให้ไง
อืม
เห็นเธออยู่บ้านคนเดียวเขาเป็นห่วง
ให้หุ่นพยนต์มาอยู่เป็นเพื่อนเหรอ
ในคืนนั้นแหละที่ทะเลาะกัน
ครับ
ก็คือดีกันแล้ว เขาก็โอเคคืนดีนอนหลับไป ระหว่างที่หลับอยู่เนี่ยค่ะ ตัวพี่แพรวเนี่ยเขาสลึมสลือ แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนมีคนเอามือแบบมาอังที่คอ
อืม อืม
ที่แขน
อืม
เหมือนประมาณว่าวัดไข้อะค่ะ เหมือนเวลาตอนเด็กๆเรานอน
ครับๆจับตัวร้อนไหม?
อ่าใช่ค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเออดีเนาะแฟนใส่ใจว่าเราไม่สบายแล้วคอยมาเช็ค
เออ
ทีนี้เขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนค่อมเขาอยู่
ครับ
สลึมสลือเขาก็ลืมตามา เขาเจอเป็นแฟนเขาจริงๆ
ครับ
แต่มือนึงอะค่ะเหมือนถืออะไรสักอย่าง
อืม
อีกมือนึงเนี่ยเอามาแตะ
อืม
แล้วก็ป้ายตัวเขา
อุ๊ย
ป้ายตา แล้วก็ป้ายที่ปาก
อืม
พี่บีเขาก็เลยเดินไปที่ห้องพระ แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่า เนี่ยช่วงเนี้ยพวกผมเจอมาหนักมากเลย
ครับ
ยังไงก็ได้ขอวิธีให้หายขาดหน่อย
ครับ
คืนนั้นพี่บีเขาฝัน มีผู้ชายคนหนึ่งอะเดินเข้ามาหาเขา
อืม
หน้าตาดูใจดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่ชุดเหมือนชีปะขาว
ครับ
แล้วบอกว่าเนี่ยไปวัดชื่อนี้นี้นี้นะ
อืม
แล้วไปกินน้ำมนต์ที่สำคัญต้องนั่งสมาธินะ เจ็ดวันเดี๋ยวดีขึ้น
อืม
คราวหลังอะอย่าไปเอาของใครมากินอีก